รายการค้าวันที่ 29 มกราคม จ่ายค่าใช้จ่ายเป็นเงินสดสำหรับเอกสาร 3 ใบนี้ 1. ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ W001 ของการประปานครหลวง ยอดเงินก่อน VAT เท่ากับ 1,000 บาท 2. ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ E001 ของการไฟฟ้านครหลวง ยอดเงินก่อน VAT เท่ากับ 4,000 บาท 3. ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ T001 ของบมจ. TOT ยอดเงินก่อน VAT เท่ากับ 3,000 บาท ทำใบหักภาษีณที่จ่ายเลขที่ 3201 ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ Workflow ได้เลยค่ะ เลือกลงรายวันหรือ Voucher นะคะ สมุดรายวันคือสมุดรายวันจ่าย PC กดโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นให้เรากด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ วันที่ลงบัญชีคือวันที่ 29 เดือน 1 58 ค่ะ รายละเอียดนะคะ ให้เราระบุเป็น จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ หักณที่จ่ายค่ะ รหัสบัญชีเราไม่ทราบให้เราใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหาได้เลยค่ะ จำนวน 1,000 บาทค่ะ รายการต่อไปคือค่าไฟฟ้านะคะ จำนวน 4,000 บาทค่ะ รายการที่ 3 คือค่าโทรศัพท์ค่ะ จำนวน 3,000 บาทค่ะ รายการที่ 4 คือภาษีซื้อเราไม่ทราบใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหานะคะ หากเราไม่ทราบ ว่าจะเครดิตภาษีซื้อเท่าไหร่นะคะ ให้นำค่า น้ำประปาบวกค่าไฟฟ้าบวกค่าโทรศัพท์นะคะ แล้วคูณด้วย 7% นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 560 ค่ะ รายการที่ 5 คือภาษีเงินได้หักณที่จ่ายเราไม่ทราบรหัสให้เราใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ กดเลือกได้เลยค่ะ ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายนะคะ หากเราไม่ทราบให้นำค่าโทรศัพท์ 3,000 บาท คูณกับ 3% นะคะ เราก็จะได้จำนวนเงินฝั่งเครดิตเท่ากับ 90 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 6 คือเงินสดนะคะ กดเลือกค่ะ เราต้องการจะทำจำนวนเงินฝั่งเดบิตและจำนวนเงินฝั่งเครดิตให้เท่ากันนะคะ โดยการกด F2 สมดุลได้เลยค่ะ ก็จะได้จำนวน เงินสดฝั่งเครดิต 8,470 บาทนะคะ กด F7 ลิงก์ได้เลยค่ะ กดเพิ่มค่ะ กดเลือกใบส่งของใบกำกับภาษีสดเชื่อซื้อธุรกิจซื้อมาขาย กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารเราไม่ทราบให้ใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหานะคะ ในที่นี้ให้เลือก BR ใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินค่ะ เลขที่เอกสาร W001 ตามที่โจทย์ให้มานะคะ เจ้าหนี้เราไม่ทราบให้เราใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือก S6 การประปานครหลวง ยอดเงินก่อน VAT เท่ากับ 1,000 บาทค่ะ ประเภท 1 กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นให้กดเพิ่มค่ะ เลือกใบส่งของใบกำกับภาษีสดเชื่อซื้อธุรกิจซื้อมาขายนะคะ ประเภทเอกสารเราไม่ทราบให้ใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือกใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินบิลเงินสดซื้อค่ะ เจ้าหนี้เราไม่ทราบให้เราใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหานะคะ เลือกการไฟฟ้านครหลวง S5 ค่ะ ยอดเงินก่อน VAT นะคะ เท่ากับ 4,000 บาทค่ะ ประเภท 1 ค่ะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นให้กดเพิ่ม เป็นการเพิ่มลิงก์ค่าโทรศัพท์นะคะ ให้เลือกใบส่งของ ใบกำกับภาษี สด ซื้อธุรกิจบริการค่ะ ประเภทเอกสารเราไม่ทราบใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหานะคะ เลือก BU ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน บิลเงินสด บริการซื้อค่ะ เอกสารอ้างอิงเลือกใส่ระบุเป็น T001 ตามที่โจทย์ให้มานะคะ เจ้าหนี้เราไม่ทราบให้เราใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ จากโจทย์คือบมจ. TOT F7 กดเลือกได้เลยค่ะ ยอดเงินก่อน VAT เท่ากับ 3,000 บาทค่ะ ประเภท 1 ค่ะ ให้เรากด F10 บันทึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นกดเพิ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เรานำใบหักภาษีณที่จ่ายเลขที่ 3201 ให้กับ TOT ให้กดใบหักภาษี หักณที่จ่ายเราหักเขานะคะ ประเภทเอกสารเราไม่ทราบให้เราใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือก XL นะคะ ใบภาษีหักณที่จ่ายบริษัทหักนิติบุคคลยื่นภงด53ค่ะ เลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ คือ 3201 ตามที่โจทย์ให้มานะคะ เจ้าหนี้ให้เราใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ ให้เลือก S7 TOT นะคะ ส่วนเงื่อนไขการหักภาษี เลือก 1 ค่ะ หักณที่จ่ายตามมาตรา 1 ค่ะ มาตรา 3 เตรนะคะ ลำดับในรายงานภาษี คือ 00003 นะคะ ประเภทเงินได้นะคะ ให้เราระบุเป็นค่าโทรศัพท์ค่ะ จำนวน 3,000 อัตราภาษี 3% นะคะ จะได้มูลค่าภาษี เท่ากับ 90 บาทนะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นให้กด Save All นะคะ ให้เครื่องรันหมายเลข Voucher ให้กด Yes ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ